สวัสดีครับ สวัสดี ท่านนะครับผมแม่ๆนะครับผม วันนี้ก็พบกับเราในช่องสีดอโพเงินนะครับผม มาดูน้องโพเงินคลายร้อนนะครับผม เล่นน้ำคลายร้อนนะครับ นอนลงแล้วครับ โอ้โห ดูความน่ารักนะครับผม ความเอ็นดูของน้องโพเงินนั่งแล้วครับผม ไม่ได้นอนเล่นนะครับนั่งเล่นนะครับผม ดูครับเริ่มจะหาของเล่นแล้วนะครับผม จะเป่าน้ำมนต์ให้พ่อควรนะครับ เตะซ้ายเตะขวาครับผม ก็ขอบพระคุณนะครับ คุณแม่นะครับแม่ FC ที่เข้ามาชมในคลิปน้องโพเงินก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ มีเงินมีทองนะครับผม ก็เป็นคอยเป็นกำลังใจให้ น้องโพเงินนะครับผม เล่นน้ำแบบ สบายใจเลยนะครับวันนี้ ก็จะผูกเล่นอย่างนี้ทั้งวันเลยนะครับผม ดูครับยืนมองพ่อควรนะครับผม ถ้าอย่างนี้นะครับผม นักเลงตัวปลอมนะครับผม เพราะว่าถ้าเจอน้ำอย่างนี้ปกติ ช้างเชือกอื่นก็จะเล่นจิ้ง เล่นแบบไม่กลัวน้ำนะครับ แต่น้องโพเงินนี้แตกต่างกับเขานะครับผม ดูครับผม เราก็จะ ปล่อยเล่นอย่างนี้นะครับผมกวดน้ำออกนะครับผม นั่งอีกแล้วครับผม อยู่ที่บ้านของพ่อควรนะครับผมก็มีช้างอยู่เชือกหนึ่งเชือกเดียวนี่แหละครับผม 2-3 ปีก่อนก็ หลายเชือกอยู่ครับแต่ว่า เขาก็ได้ออกไปนะครับตาม เพราะว่า บางคนก็ไม่มีคนเลี้ยงนะครับ ก็เหลือน้องโพเงินเชือกเดียวนี่นะครับบ้านของควร พ่อควรนะครับ สงสัยวันนี้จะนอนอยู่กับน้ำเลยนะครับผม โยนน้ำใส่หัวตัวเองนะครับเพื่อให้เย็นนะครับผม โอ้อีกเดือนหน้าก็จะครบ8 ปีแล้วนะครับน้องโพเงินใกล้จะครบ8 ปีแล้ว ยาวไม่ได้นะครับ เพราะว่าสถานที่ของเรากลัววัวเขาตื่นนะครับผม กลัว เดี๋ยวขาดมาเดี๋ยว ขึ้นมาแล้วครับผม เตะขาหลังแล้วครับ ความสนุกความน่ารักของน้องโพเงินนะครับผม ดูครับ ก็จะหาของเล่นนะครับผม เตะซ้ายเตะขวา ครับ ได้ยินเสียงน้องหมานะครับผม ได้ยินเสียงน้องหมาเห่านะครับผม น้องโพเงินร้องตอบรับเลยนะครับผม โอ้โห เจอไม้แล้วครับผม ท้ายคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม กดกระดิ่งแจ้งเตือน ก็รอดูในคลิปหน้าเลยนะครับ ว่าน้องจะมีคลิปเด็ดๆยังไงนะครับผม ก็กราบขอบพระคุณครับ